สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับพรานในตำนานมู๋เขาว่าครับ มื้อนี้จะพามา เขาเอิ้นหยัง บ้านผมเอิ้นยักเบ็ดเนาะ เอิ้นผูกเบ็ดก็ได้นะครับ เห็นบ่ นี่คือตัวเบ็ดเนาะ เบ็ดของผมนี่ยี่ห้อหยัง นี่ละประมาณนี้ละเบอร์สิบสองครับ เบ็ดเหยื่อขี้ไก่เดือนเนาะ เบ็ดน้อยเบอร์น้อยปลาน้อยนะครับ คันเบ็ดก็ประมาณเมตรสิบเซนนะครับ เมตรสิบเซนสิบเซนหน่อยๆแล้วแต่ป่องครับ อาจารย์เพิ่นว่าใส่ป่องป่องไม้ไผ่นี่ต้องเอาป่องป่องขี้เนาะ ขี้หมายถึงว่าสามป่องสามข้อนะครับ หรือบางคนเอาเป็นก้าวไปพ้องก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเก้าครับ ผู้ใดมักยาวห้าเก้าก็เจ้าว่าครูครูก็เจ้าว่าอ่าอิหยังก็ขี้อยู่คู่ไปเนาะตามสูตรเพิ่นขี้อยู่คู่นี้เออมันสิหมานครับหลักการเพิ่นบัดทีนี้เราได้ตัวนี้แล้วเราเหลามาแล้วเราก็มาเฮ็ดห่วงเห็นบ่อืมเฮ็ดห่วงเกาะเฮ็ดห่วงเกาะอันนี้ผมเฮ็ดห่วงไว้แล้วเนาะผมบ่ได้สอนว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะผมก็เฮ็ดใกล้แล้วล่ะยังอยู่สองคันนี่อ่ามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเราได้ตัวเบ็ดมาเนี่ยอันนี้ย้ำนะว่ามันเป็นในแบบของผมเนาะในฉบับของผมนะครับหันตัวเบ็ดออกจากตัวเจ้าของครับที่เจ้าของนั่งอยู่หันออกไปเราใส่โปรมือกับนิ้วชี้หนีบไว้เห็นบ่มันสิเหลือส่วนประมาณนี้ทีนี้ก็จับส่วนเชือกมาเห็นมันส่วนเชือกมาเอาส่วนมันแงไปทางอุ้งมือเนาะมาไว้หลังเบ็ดจั่งซี้เห็นบ่เราก็ดึงส่วนเชือกมาปึ๊บให้มาถึงข้อมือพอดีครับถึงข้อมือพอดีจะเป็นจั่งซี้เนาะส่วนนี้เราเฮ็ดให้มันยาวไปรองไปกับก้นเบ็ดจั่งซี้ทีนี้เราใส่ใส่นิ้วกลางเราเนี่ยเอามาหนีบใส่โปรมือซอยนะครับสิอยู่ประมาณสามนิ้วจั่งซี้เนาะส่วนเราจับไว้จั่งซี้แล้วก็พาดมาถึงหลังโปรมือเราเลยเห็นบ่พาดถึงหลังโปรมือปึ๊บเกี่ยวไปหาปลายนิ้วชี้ครับปึ๊บเห็นบ่แล้วนิ้วชี้หนีบไว้เห็นบ่นิ้วชี้หนีบไว้หนึ่งอันนี้คิดว่าหนึ่งรอบด้วยนี่แล้วก็หมุนไปอีกครับสองรอบเห็นบ่ปลายนิ้วชี้ผมจะหนีบไว้สังเกตมาแล้วแต่ส่วนนี้ถ้ามันตกลงมาสิเราก็ดึงไปมันตรงคือเก่านะครับสองรอบสามรอบอ๋อส่วนนี้มันจากนั้น สี่รอบ เห็นบ่ ห้ารอบนะครับ เบ็ดน้อยเฮ็ดห้ารอบครับ ถ้าเบ็ดพวกเหยื่อเขียดเบ็ดใหญ่นั่น เฮ็ดเจ็ดรอบนะครับเนาะ คล้ายๆหลักการเดียวกันกับ คู่ คู่เอ้ย ขี้อยู่ คู่ไปเนาะครับ ห้ารอบ ห้ากับเจ็ดรอบเท่านั้นเนาะครับเนาะ บัดนี้ได้มาเราก็สอดเข้าทางใต้เลยเห็นบ่ เราเอานิ้วนิ้วกลางออกปุ๊บมันสิเป็นห่วงเห็นบ่ สอดเข้านี้เลยบัดนี้ ปั๊บ เห็นบ่ เราดึงส้นมาปุ๊บ เราเอานิ้วกลางมาหนีบใส่ฝ่ามือเราคือเก่า เห็นบ่ มันสิเป็นห่วง บัดนี้ส้นเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรดึงบัดนี้ ดึงค่อยๆดึงมาครับ ดึงมาเห็นบ่ มันสิขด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 เข้า เบ็ดกับก้อนนิ้วนะครับ ขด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  อย่าให้มันทับกันเนาะ เอานิ้วไล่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 มา เพราะว่าด้ายของผมมันขดนะนะ มัน มันหย่อนบ่ตรง เนี่ยเห็นบ่ มันจะเป็นห่วงสิ เห็นบ่ มันเป็นแบบนี้ เราดึงจับส่วนนี้ไว้ จับส่วนนี้ไว้ ดึง ดึงจักหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ มันสิเป็นสิ มันยังบ่อยู่เด้อครับแบบนี้ หา ปลายเบ็ดที่มันหน่อยหน่อยกว่าวง วงของ ของ ของไอ้ตัวเบ็ดเนาะ ไอ้คันเบ็ดของผมนี่มัน มันหน่อยอยู่ เราสามารถใช้แบบนี้ได้นะครับ ถ้ามันใหญ่กว่าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เราต้องไปหาตัวไม้ที่มันน้อยกว่าแข็งๆครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันสิไปเกาะเงี่ยงเบ็ดเรา ให้มันหักครับ เพราะเราสิใช้ในการดึงเนาะ เกาะปุ๊บผมก็สิดึงมาเห็นบ่ ปุ๊บ ดึง หนึ่ง สอง สาม เห็นบ่ ดึงมาตึงมือเราก็ออกมาปุ๊บมันสิเป็นจั่งซี้บัดนี้ มันสิตูดลงมาอยู่ข้างล่างเนาะ เหลือส่วนนี้ ส่วนนี้ก็ตัดทิ้งครับ อันนี้ก็สำคัญในการตัดบัดนี้ ตัดให้มันเหลือเครื่องเส้น ปั๊บ เครื่องเส้นเหลือส่วนแบบนี้นะครับ บัดนี้เราก็จี้เข้าไป จี้เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จี้ไปเรื่อยครับ ให้มันคดคดคดเข้าไป มันสิไปขอดอยู่ข้างใน แล้วก็บีบ อืม บีบให้เรียบๆเพื่อเราเสียบเงี่ยมันสิบ่ไปของครับ ก็สิเนียนดีเห็นบ่ เรียบเนียนดี สิบ่มีสนเสียกนะครับ สวยงามครับ บ่มีหลุดครับแบบนี้ เบอร์สิบสองเหยื่อขี้ไก่เดือนพอดีครับ พวกปลาดุก ปลาคออยู่เบิดครับ ปลากระแยงปลาเค็งก็กินได้ครับ ปลาไส้น้อยเนาะ บัดนี้เราก็จับคันเบ็ดมาบัดนี้ มาเกาะ ปึ๊บ ไล่มาจั่งซี้ครับ ไล่มา มาฮอดปลายมันเองเลย เดี๋ยวปูกับนิ้วชี้คือเก่าครับ จับใส่แบบ บัดนี้เราก็ขอด หนึ่งขอด เห็นบ่ เป็นวง ก็สวมเข้าไปปึ๊บ นี่ มันก็สิได้จั่งซี้มันบ่ทันอยู่เด้นี่ปล่อยมันก็หลุดแต่ว่าเราไว้ถ้าตึงครับตึงเชือกเรามักตึงส่ำใดเราก็ดึงดึงดึงสิ ดึงเสร็จแล้วเราก็เอาโป้มือกับโป้นิ้วชี้กดไว้จั่งซี้เห็นบ่ ความตึงมันพอแล้วเห็นบ่ เนี่ย เราได้ความตึงพอแล้วเราก็กดไว้ บัดนี้เรามาขอดคือเก่า ปึ๊บหนึ่งรอบ หมุนมาอีกปึ๊บให้มันเป็นสองรอบ นะครับ สวมเข้าไปในทางในแต่ว่าเอาไว้ข้างหลังเนาะ ปึ๊บเอาเข้าไปทางในปึ๊บเห็นบ่ แล้วนิ้วชี้จับไว้กดไว้ปึ๊บ แล้วก็ปล่อยตัวนี้เนาะเราก็ดึงเลย เห็นบ่แล้วก็ดึงมันแน่นเออมาอยู่แล้วครับบัดนี้ บัดนี้เราจับไว้คือเก่าน่ะ นี่เฮ็ดเป็นบ่วงหนึ่งบ่วงแล้ว สองรอบ สามรอบ สองรอบก็ได้สามรอบก็ได้ครับอันสุดท้ายแต่สามรอบที่อยากอยู่ดีกว่าเราก็ตูดมาเอาไว้วงนอกครับบ่ต้องเอาไปทางใน บ่เอาไว้วงนอก กดไว้นิ้วชี้กดไว้ปึ๊บ แล้วก็หูดดึงเสือกเลยปึ๊บ ดึงมันแน่นครับดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงปึ๊บแน่นปิ๊กครับบ่มีหลุด แล้วก็ตัด เส้นหนึ่ง เส้นครึ่งสองเส้นได้เบิดครับ ตัวนี้ตัวมันมันตัวก็จะว่า จงไอ้ติ่งมันไว้ <laughs> ตามสูตรครับไม้ไผ่ของผมนี่ จะป่องหนึ่งสอง โอ้บ่แม่น ของผมป่องบ่ได้ครับผมเก่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเก้าเนาะของผมห้าเก้า นะครับ ถ้าหาเก้ากับหาป่องนี่ได้นี่ดีเลยครับ คันมัน ตามสูตร ตามสูตรเลย บัดนี้ ตัวนี้ก็เกี่ยวหารอบกับเจ็ดรอบเนาะ ตามสูตรนะครับ อย่างอื่นก็บ่มีหยังครับสูตรมันแล้วก็จงจงสนไว้นี่สนมันครับ ถ้ามันถืกปลาถืกหยังเราก็เปลี่ยนออกเนาะ คมมันสิเกาะบ่ดีนะครับ โอเคเหลือหลังสุดท้ายครับเดี๋ยวผมเฮ็ดต่อมันแล้วก่อน